งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่าง,งานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชกา ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย 他。 but และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ่อหลวง ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงทดแทนคุณให้พอลู